โอ้สวยๆงามๆเลยครับผม งามๆเลยครับผม โอ้ยไม่แสบมันเห็น งามไปน้อย
ว่าดอกบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
แม่นบ่
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับพญามยายลุงป้านาบัสคูสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะกับผมก็บ่าวคอนกับแม่แซมครับผมในเสาร์วันเทียมแม่แซม
ในเสาร์วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จ้า
วันนี้บ่าวคอนกับแม่แซมพาพี่พ่อน้องเขาปลาหาเฮ็ดคือเขาเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ไม้ห้องมาบ้านน้องจองนนทองคือเก่าครับผมในเขตตำบลในคาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลเฮาครับผม ไปรู้น้ำกันมั้งครับวันนี้ว่าบ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้ครับส่งระยะเฮ็ดใบเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
เฮ็ดกะหาอย่างยากครับพี่น้องไปลุ้นน้ำกันครับว่าสิได้แกงบ่ครับวันนี้ไปครับผม
ไปเลยจ้า
ครับผมไม้แหลกบ่าวคอนกับพายพี่พ่อน้องคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เขาเบิ่งโฮมเฮ็ดกอเนาะครับเนาะตามแม่แซมไปเลยครับผมไปลุ้นน้ำกันมั้งครับวันนี้ ว่าสิได้หน่อยหลายไปไหนครับไปครับ ดอกแรกแห่งมันครับผม บานบ่มเพิ่มเลย โอ้ย ดอกที่สองครับผม
ว่ามันขึ้นละ
สี
ดอกสีมันโมน
สีมนมนสับๆเนาะ ดอกหนึ่งครับผม ดอกนี้กำลังแทงขึ้นมาเห็ดตะเปาะ อีกครึ่งหนึ่งครับ บานอีกแล้ว ดอกนี้ยังจูมอยู่ครับผม เห็ดกับห่างกับว่ายไม่แน่เนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้า
หากะยากครับพี่น้อง ดูน้องกันมั้งครับวันนี้เบาๆความสีโศกสีมันไปเลยครับมัน ไม้แหลกหอกก็คือเก่าแล้วครับพี่น้องตามหาเห็ดกอคือเก่าครับ ส่วนเห็ดปวกก็เห็นเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้า ดอกละอ่อนให้
ผู้ดีแกงครับไปครับลุ้นน้ำกันดีครับแดงแกงหวาน
ก็แดงกันละครึ่ง
แบ่งครึ่งอีกแล้วครับ เห็ดหน้าเล่คุณ อันดอกก็ไม่ใช่
เกิดน้ำหอมเดียวกัน
มันต้องไป แหล่ต่ำๆเนาะ
แบบนี้แกงแสบได้บ่หึ่น
แม่นครับ อะไรตามอย่างพื้น โอ้สวยๆงามๆเลยครับผม ครับผมอยู่ใต้ค้อนใหม่ครับ
สำรวจก่อน
ดอกนึงครับดอกนึงดอกนึง ตุ่มๆงามๆ แท็กคู่งามๆครับ โอ้
โอ้ดอกเพียงทั้งพูน
ครับดอกนึงต้องพูดไม่แซมปะเสียงหวานหวาน <laughs> เสียงคงข่วง ครับ
คือเป็นหยัง
งามๆเลยครับผม โอ้ ดังกุ แดงแดงหวานหวานๆครับ เห็นแต่แดงๆครับผม อีกดอกครับพี่น้อง โอ้ยแม่แสบมันมันเห็น
ว้าว
งามขนาดเลยครับ
จะมาคืองามคักแท้มื้อนี้
<laughs> เหงายองดีเนาะ
จ้ะ
โค้งนกน้อย แดงหลังซ้ำครับ เห็ดผึ้งขาลาย สองดอกครับ เห็ดหาขาวตุ้มๆครับ โกแดงแกงหวานครับพี่น้อง โอ้ดอกหนึ่งทางผมครับพี่น้อง แม่แซมพาไป โกแดงคือเก่าครับ ลุ้นน้ำกันไปยาวๆเด้อครับพี่น้อง เหมือนว่าสิโศกสิมานไปได้ครับ ดอกสวยๆคือเก่า แล้วตาพี่น้องมันไม่แท้ นี่ครับผมได้แกงหนึ่งนะครับผมลุ้นน้ำกันไปอีกครับเห็ดผึ้งข้าวแคนครับผม อีกดอกครับผม อีกดอกครับ ผึ้งขาลาย เทคคู่น้อยๆกำลังเกิดบ่แม่แท้ เห็ดแดงหลังซ้ำครับ พี่ดอกหนึ่งเท่านี้ครับ ดอกใหญ่ ดอกครับผม กอหรือแดง
แดง
แดงล้างซ้ำครับ ผึ้งขาลายเลือด
มีดอกน้อยนะ
มีลูกกันนะ เห็ดหน้าแร่ สีม่วงครับผม เห็ดแดงหลังซ้ำครับผม สามดอก
มีดอกหนึ่ง โอ้ย
ขาใหญ่เห็ดตะปุ โอ้ดอกเลยครับพี่น้อง ป่าล่าเห็ดแดงหลังซ้ำนี่บ่แม่แซม
แม่นบ่
อีกดอกครับผม เห็ดโกแดงแกงหวานครับ
โอ
ครับพี่น้อง้โอ้ มาพอของแสบแล้วครับผม
เห็ดปวกไก่น้อย
เห็ดปวกไก่น้อย
เออดอกบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะอี
แม่นครับ
แม่นเบิดเลย
งามๆแม่แซม
โอ้
เล่มไปมุกเฮา
ย
ไปมุกไปแกงรวมกับเห็ดกอแดงกับแสบคือกันเด้อครับพี่น้อง
มันคือน้อยแฮงแท้
กำลังใหญ่เนาะ
สมว่าปวกไก่น้อยอีหลี
แม่นแต่ว่ารุ่นนี้ที่พอดี
โอ้
หัวกำลังเป็นกระสุนเนาะ
กำลังแทงขึ้นมา
เอาจุ่มไว้เพิ่นใหญ่ผมเลย จุ่ม
โอ้ย เห็ดแบบนี้มันต้องเก็บละเอียดอ่อนอีหลีเดะ
แม่เราตัด ดินออกให้เบิดเลย
ถ้าบ่ตัดยามล้างก็แยะ ล้างยาก คือเห็ดเข็มทองแฮะ
แม่น เอาไปหมกกระแสบด้วยครับพี่น้อง
โอ้ พอแต่ปวกน้อยนี่บ่
<laughs> ปวกไงก็ที่พอเนาะ
ปวกใหญ่ไปไสน้อ เอาจุ่มนี่ก่อน งามแฮงเนาะ
เป็นจุ่มเป็นจุ่มเนาะ ถ้าเป็นปวกไงเรียกว่า
ปวกใหญ่เก็บม่วนกว่านี้ละ
<laughs> เต็มตาเลยแล้วหมูนี่
อืม งามสมปวกไก่น้อยน่ะ
แต่รุ่นนี้ได้พอดี ง่ายมากเพิ่นบานเพิ่นก็อยากอ่อนๆ โอ้ เกิดจากจุ่มสี่หาจุ่มเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
งามขนาดเลยครับ
เกิดหลายเติบอยู่
แต่ดอกใหญ่ๆเพิ่น เล่มไปหมก ไปแกงพี่น้อง
เออ นี่ดูนี่ ฝนบ่ตกห่ำก็จะเก็บง่ายดอกงามอยู่ ขาเพิ่นก็ใหญ่เดะล่ะ สมปวกไก่น้อย
สม สมดอกเพิ่นบ่เป็นตุปุอยู่ เก็บฐานไม่แซมเดียวบอกก่อนพี่ให้น้องมือทาง พี่ครับผม เกิดหลายนะครับเต็มโพนไปเลย ทางพี่ก็มีครับผมให้แม่แซมเก็บฐานทางนั้นเดี๋ยวบอกคอนพามาหล่อเบิ่ง พี่ครับ ตัวนี้บอกคอนติดปลาไว้ก่อนเอาปกไว้ก่อนครับ เพิ่นดอกยังหน่อยอยู่ครับพี่น้อง โอ้แม่นเบิดเลยครับผม ยังหน่อยอยู่ครับ ไปไปเก็บน้ำแม่แซมครับ เห็ดก็หายากอย่างเนาะแม่แซมเนาะ
จ้ะ
เห็ดกอก็เหลือห่มละดอกสองดอกครับพี่น้องลางห่มก็บ่มีพอดอก โอ้ยจะเป็นเห็ดงดคักครับ แต่ว่าฟ้าลายเนาะแม่แซมมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
ลายเห็ดบดบ่
ลายหยังวะ
หรือว่าลายเห็ดปวกไก่น้อย
ลายเห็ดปวก ออกแต่ในป่ายางเนาะ
แม่น แล้วคนเพิ่นก็ได้ในป่ายางอยู่เนาะ บางคนออกไปหาหม้องหม้องเคยหาก็บ่เห็นเนาะแม่แซม ในป่ายางบ่เกิดครับ มันเกิดเบิดบ่พี่น้อง คือกูปีหลายเนาะแม่แซมเนาะเห็ดปวก
แม่น
นี่ปีนี้พี่น้องโอ้ยหายากอีหลี
เห็นแต่เห็ดปวกไก่น้อยนี่ล่ะ
<laughs> น้ำปวกคือกันเนาะ เอ้ยนี่ละของแซ่บไปหมกไปผัด ไปต้มไปแกง ดูครับพี่น้อง
ชึบ คือจั่งบ่มีดินปานใดเดะล่ะ
เพิ่นเกิดเทิงใบตองแม่แซม แต่เป็นเป็น
เสียดาย
เป็นเสือขาวๆเนาะเก็บเอาเลย เสียดายเพิ่น เพิ่นก็บ่ใหญ่ขึ้นกว่านี้ เท่าเพียไม่เท่าเพียไม่เท่า ขึ้นมาหน่อยหนึงเพิ่นก็บานเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มเลย มื้อนี้บ่ต่ำกว่า สองพัน ดอกแล้วมื้อนี้
เจอ
<laughs> ตุนหัวกระทุน อุ้ยอีกแม่แซม
อืม
มื้อนี้เอาเสียมมานำเนาะแม่แซมเนาะ เบาค้อนพอควายจิโปมแหน่อยู่เด้ เพิ่นเริ่มขวดหูแล้วครับพี่น้อง
แม่นบ่
เดี๋ยวนี้เพิ่นสิบ่ทันเลิก เพราะดินเพิ่นยังเปียกอยู่ เพิ่นเลิกจักหน่อยนี่ ดินเพิ่นสิแห้งเพิ่นก็ควรเลิกกว่าเก่า มื้อนี้ได้ปวกมันเฮ็ดปวกคือกันเนาะแม่แซม
จ้ะ ปลูกไก่น้อย
<laughs> ปวกไก่น้อย ไก่ใหญ่บ่พอน้องเขาดอกพี่น้องเอ้ยหาขนาดแล้ว
มาแต่ไก่น้อย
สู้เสียงนกเห่าแฮงครับพี่น้อง ฝนบ่ตกเพิ่นสิหนาวแล้วบ่แม่แซมกิโลมาเช้าสิหนาวๆเนาะ
แม่นจ้ะ
เรียบร้อยครับผมบ่าวคอนแยกกันหากับแม่แซมครับ บ่าวคอนมาพอแล้วดอกหนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บไปให้แม่แซมตัดขาครับผม
ได้เวลากลับบ้านแล้วจ้ะพี่น้องไปเบิ่งผลงานเก็บเห็ดนำบ่าวคอนจ้า
เบิ่งผลงานนำกันเลยครับวันนี้บ่าวคอนสิโศกสิมันไปได้เข้าเข้าปากกับแม่แซมเนาะ
จ้า
เบิ่งผลงานกันครับผม เกือบเต็มกระตาเฮาครับผมมื้อนี้ กระตาน้อย
ได้แกงบักใหญ่เนาะ
แต่ว่าโอ้ยเกือบเต็มกระตาพี่น้อง เห็ดกอ กอแดงจุ่มๆงามๆครับพี่น้อง มีดอกบานดอกจูมครับผมทั้งล่างมันสิเป็นเห็ดปวกไก่น้อยครับมื้อนี้เบาคอนกับมันคือกันครับเห็ดปวกแต่ว่าเห็ดปวกไก่น้อยเนาะแม่แซมเนาะ
จ้า
ก็ได้หลายเติบครับพี่น้องแต่ไว้ทั้งไตเบาคอนเอาเห็ดกอขึ้นมาเถิงก็ ช่วงนี้ช่วงเห็ดไหวก็สุดยอดความมันอยู่ครับผมแต่ว่ามันมาแห้งแล้วครับเนาะ บ่าวคอนกะ ขอขอบพระคุณหลายเด้อครับ
ขอบพระคุณหลายๆจ้า
ขอบพระคุณหลายๆครับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามครับเนาะบ่าวคอนขอฝากไว้ครับคลิปนึงครับฝากพญามยายลุงปานาวัสกูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะสอนมุกกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานให้ด้วยครับเพราะบ่าวคอนลูกอีสานมีกำลังใจคลิปต่อไปครับ คลิปหน้ามาดูกันไหมครับว่าบ่าวคอนกับแม่แซมเป็นไทยครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ